บอยรถบ้านสวัสดีครับสวัสดีลูกค้าแฟนเพจบอยรถบ้านทุกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่มอดเช่นเคยแล้วก็วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นที่บอกได้ว่าเป็นรถใหม่ใหม่จริงๆนะครับเป็นรถปีน้อยมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญวิ่งน้อยอีกด้วยกับเจ้าคันนี้เลย Suzuki Ciaz เครื่องยนต์ 1.2 ลิตรตัว GL Plus โอ้โหต้องบอกว่าใหม่ใหม่แบบไหนก็คือเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรถปี 2019 เรียกได้ว่ารถแค่ 2 ปีเท่านั้นแล้วก็เป็นรุ่นที่ราคาพิเศษวิ่งน้อยเพราะเจ้าคันนี้เนี่ยการใช้งานอยู่เพียง 17,000 กิโลเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ของตัวรถกันก่อนนะอย่างเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น GL Plus ก็จะมีความพิเศษในเรื่องของนี่นะไฟหน้าของเขารุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนี่หล่อๆถ้าคุณไปเห็น Ciaz เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าเอ๊ะถ้าเป็น GL ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวพัทหนึ่งคุณจะไม่มีในส่วนของสเกิร์ตรอบคันไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบหลอดไส้นั่นเองแต่เจ้าคันนี้เนี่ยรูปโฉมของเขาก็คือตัวไฟหน้าที่ให้ความโดดเด่นกับสเกิร์ตรอบคันแต่ที่สะดุดนิดนึงก็คือในเรื่องของล้อเท่านั้นเองที่ล้อคันนี้ยังเป็นล้อกระทะแต่ก็มีฝาครอบมาให้เท่านั้นเองแต่รูปลักษณ์ของเขาแล้วก็เดี๋ยวพอคุณรู้ราคาเนี่ยคุณจะบอกเลยว่าโอ้พี่แค่นี้ฉันไปซื้ออะไรแต่งเอาเองก็ได้โอเครูปโฉมเจ้าคันนี้นะครับสีเดิมๆแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ไม่มีอุบัติเหตุเลยก็ว่าได้เนาะใช้งานน้อยรถโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาดูภายในกันนะว่านอกจากข้างนอกจะสวยขนาดนี้แล้วเดี๋ยวภายในเนี่ยมีความโดดเด่นอะไรที่แตกต่างจากเจ้าตัว GL ธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวพัดเนาะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าอย่างที่บอกนะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันอย่างเจ้าคันนี้ที่ต้องมีมาเลยก็คือในส่วนของ เซ็นเซอร์ถอยหลังโอ้มีตัวระบบเขาเรียกความปลอดภัยมาให้เวลาคุณถอยหลังเนี่ยจะมีในรุ่นของตัวท็อปหรือรองท็อปเท่านั้นเองที่จะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วก็นี่มีสัญลักษณ์ของบอกเลยว่าตัวนี้เป็น GL Plus จริงๆนะแล้วก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังให้อีกด้วยอ่ะมาดูด้านหน้าด้านหลังไปแล้วเดี๋ยวมาดูด้านในของตัวรถกันดีกว่าว่ามันจะสวยเหมือนที่บอกไหมว่าเอ๊ะมันมีความเด่นความแตกต่างจากเจ้า GL ธรรมดาตรงไหนอย่างเจ้าคันนี้นะครับขอบอกก่อนรุ่นนี้ยังเป็นกุญแจ แบบนี้อยู่แต่ก็มีนี่นะ Smart Keyless เหมือนกันก็คือมีตัวกด เปิดเข้ามานี่เลยนะครับความแตกต่างของเจ้า GL Plus ก็คือรุ่นนี้เป็นเบาะหนังอ้าวปกติโดยทั่วไปถ้าคุณจะเจอรถ Suzuki Ciaz และเป็นเบาะหนังเนี่ยคุณต้องซื้อในส่วนของตัวท็อปเท่านั้นแต่เจ้าคันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปตัวหนึ่งแหละแค่ในส่วนติงไปแล้วว่าตัวล้อเท่านั้นเองอย่างเจ้าคันนี้ก็คือเป็นเบาะหนังนี่เบาะหนังไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับมาพร้อมกับดิ้นด้ายสีแดงให้ความโดดเด่นในส่วนของภายในอ้าวโอเคมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์อย่างที่บอกเนาะ เลขไมล์คันนี้ใช้งานอยู่เพียง 17,000 กิโลเท่านั้นเอง โชว์กันสักนิดนึง อย่างเจ้าคันนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของแผงด้านข้างเนี่ยนี่นะ แต่ตัดด้วยสี metallic สีอ่ะสวยเลยแหละนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นตัวปรับกระจกไฟฟ้าของเขาไล่ของคอนโซลหน้ามานะ รุ่นนี้เนี่ยตัวแอร์นะครับก็จะอยู่ทางด้านบน ตัวช่องแอร์เนี่ยมีขนาดใหญ่นะ ถือว่าตอนนี้เปิด warm เครื่องเบาๆเนี่ย แอร์เย็นมากนะ แล้วก็เครื่องเสียงรุ่นนี้เนี่ยยังรองรับในส่วนของ CD MP3 แล้วก็ในส่วนของ USB อยู่ แต่ยังไม่มีหน้าจอเท่านั้นเอง ตัวระบบการปรับแอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ manual อยู่คือยังใช้มือปรับ แต่ระบบความปลอดภัยของเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้ก็คือมีถุงลมนิรภัยให้ 2 จุด ในส่วนของพวงมาลัยด้านหน้า แล้วก็คอนโซลหน้าของผู้โดยสาร แล้วก็ความพิเศษของเจ้าตัวนี้นี่ เราติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยเป็นฟิล์มของไฮคูเลย โอ้โห ตัวรถก็สวยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อย นี่นะ ความสวยของรถเขาเรียกได้ว่าพรมยังใส่พรม6มิติให้อีกด้วยเรียกได้ว่า ถ้าคุณออกรถคันนี้ไป คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ถ้าคุณมีงบอีกนิดหน่อย คุณสามารถซื้อแม็กใส่ก็หล่อแล้วอ่ะหลายคนคงอยากรู้แล้วว่า โอ้รถปี 2019 วิ่งใช้งานอยู่เพียง 17,000 กิโลแล้วบอยรถบ้านตั้งขายเท่าไหร่สำหรับเจ้า Suzuki Ciaz เครื่องยนต์ 1.2 ตัว GL พัดปี 2019 คันนี้ โอเค บอยรถบ้านขายอยู่เพียง 349,000 บาทเท่านั้น 349,000 บาท แปลว่าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเอง ใครอยากเป็นเจ้าของรถ Suzuki Ciaz หล่อๆสีดำนะ คันนี้ไม่ควรพลาด สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ทางด้านล่างเนาะหรือจะสอบถามเข้ามาที่ช่องทางเพจของบอยรถบ้านได้ทุกช่องทางเพจ แล้วก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อคุณจะไม่พลาดโอกาสที่จะเห็นรถสวยๆที่บอยรถบ้านนำมาให้คุณได้ชมทุกๆวันอีกด้วยนะครับ วันนี้นะขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวครั้งต่อไปพี่ม่อนมีรถอะไร มานำเสนอก็จะรีบเอาออกมาให้ลูกค้าได้ติดตามกันอยู่ต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ